ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทใหม่ หน่วยที่ 2 เป็นเรื่องเศษส่วนจำนวนคละ การบวกเศษส่วนอะไรนี่แหละประมาณนี้ มาเริ่มเลยหน้าแรกคือหน้า 38 มันจะมีทั้งหมด 4 ข้อ ยกตัวอย่างหมด 2 ข้อ อีก 2 ข้อเป็นการบ้านให้หนูทำเอง ข้อนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วน แต่ทีนี้หนูต้องจำให้ได้ว่าเศษส่วนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือมันจะประกอบไปด้วยตัวเลขถูกไหม แล้วก็มีขีดเส้นคั่น ขีดเส้นคั่นเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขอีก ตัวบนถูกเรียกว่าตัวเศษ ตัวล่างถูกเรียกว่าตัวส่วนทวนแค่นี้พอ แต่ทีนี้เศษส่วนจะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อ ตัวส่วน หรือตัวข้างล่างต้องมีส่วนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรก่อน อย่างแรกก็คือทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน เขียนโจทย์เศษ5ส่วน6กับเศษ3ส่วน8หาตัวเลขที่คูณกันแล้ว แล้วมันได้ตัวส่วนเท่ากัน ถ้าแบบมองง่ายๆเลยนะ ก็คือ เอาเลขตัวส่วนข้างล่างเนี่ย อันนี้เลข6ใช่ไหมนี่เลข8 6อันนี้อยากทำเป็น8มันขาดเลข8อยู่ เอาเลข8มาคูณ แต่ที่เลข8คูณตัวเดียวไม่ได้ เลข8ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ก็ต้องเป็น5คูณ8กับ6คูณ8จะได้เท่ากับ5คูณ8เป็น40ส่วนด้วยข้างล่างคือ6คูณ8เป็น48ก็ได้เป็นเศษ40ส่วน48สำหรับตัวนี้ และอีกตัวหนึ่ง อันนี้ส่วนข้างล่างเป็นเลข8อยากทำเป็นเลข6ขาดเลข6คูณด้วยเลข6เอา6มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น6 38ส่วนด้วยข้างล่าง6 8ก็เป็น48นำมาเปรียบเทียบกัน ตั้งเลย เอาตัวที่โจทย์กำหนดให้ก็คือเศษ5ส่วน6เศษ5ส่วน6ไว้ด้านซ้ายและเศษ3ส่วน8ไว้ด้านขวา ก็คือลำดับตามไอ้นี่เลย ตามโจทย์กำหนดให้ ขอเขียนเศษ5ส่วน6ก่อนไง อันนี้ก็เลยต้องเขียนเศษ5ส่วน6ก่อน บรรทัดต่อไป เขียนตัวที่เราแปลงมาได้ก็คือตัวที่เราไปคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองก็เป็น40ส่วน48กับ 18 ส่วน 48 ทีนี้บอกไว้ก่อน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วถูกไหม ส่วนเนี่ยเป็น 48 เท่ากันแล้ว เราจะวัดแค่ตัวเศษอย่างเดียว เศษนี้เป็น 40 อันนี้เป็น 18 40 กับ 18 อันไหนมากกว่ากัน แน่นอน 40 ก็ต้องมากกว่า ก็ต้องอ้าปากงับที่เลข 40 อันนี้ก็ต้องอ้าปากงับที่เลข 40 ก็ได้แล้ว เขียนต่อมาตอบเลย เป็น 40 ส่วน 48 เขียนผิดอีกแล้ว 48 มากกว่า 18 ส่วนด้วย 48 แค่นั้นสำหรับข้อ 2 ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเรามาเจอแบบนี้ล่ะ จำนวนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำได้ไหม เขาเรียกว่าจำนวนคละ เขียนแบบนี้ให้ดูเลยแล้วกัน แบบนี้เขาเรียกจำนวนคละ ก็คือมีตัวเลขอยู่หน้าเศษส่วน ให้ทำเป็นเศษเกิน ทำยังไงทีนี้มาดู เศษ ไม่ใช่เป็นเศษ2เศษ7ส่วน8เท่ากับ นำตัวส่วนไปคูณตัวเศษไปบวก ก็จะได้เป็น2คูณ8บวก7ส่วนเขียนตัวเลขเดิมก็คือเลข8ส่วน8จะได้เท่ากับ2 8เป็น16 16บวก7เป็น23ส่วน8อีกตัวหนึ่ง2เศษ9ส่วน10จะเท่ากับตัวเศษเอาไปคูณตัวส่วนเอาไปบวก ได้เป็น2คูณ10บวก9ส่วนด้วยตัวเลขตัวเดิมคือ10จะเท่ากับ2คูณ10เป็น20 20บวก9เป็น29ส่วน10ได้เสร็จแล้วถูกไหม แต่ทีนี้จะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้ว เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้ว เราก็ต้องทำให้มันเท่ากัน ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไม่นำเลข เขาเรียกว่าไงนะ จะไม่คูณเลขที่ขาดแบบข้อเมื่อกี้ ก็ให้เปิดสูตรคูณดู เปิดสูตรคูณดูนะ ท่องแม่8ให้ฟังหน่อย สักรอบหนึ่งก็มี8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40อ่ะ สมมติจบแค่นี้พอแล้วก็มีไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สมมติตอนนี้กำลังเปิดสูตรคูณดูอยู่ หลังสูตรคูณใช่ไหม ท่องแม่8ของตัวนี้ไปแล้ว ต่อไปลองท่องแม่10ของตัวส่วนข้างล่างบ้าง เป็น10 1 10 12 20 13 30 14 40เห็นอะไรเมื่อเอ่ย แม่นี้ แม่ 8 กับแม่ 10 เนี่ย มีตัวร่วมเหมือนกันก็คือเลข 40 ถ้าเราทำส่วนเป็น 40 ได้ แสดงว่าเราสามารถทำส่วนเป็น 40 ได้ทั้ง 2 ตัวเลย 8 คูณเลข 10 ก็ 8 คูณ 5 เป็น 40 คูณ 5 คูณตัวส่วนตัวเดียวไม่ได้ต้องคูณตัวเศษด้วย เพราะฉะนั้นนี้จะได้เท่ากับ 5 35 ใส่ 5 ทด 1 5 2 10 เป็น 11 115 ส่วนด้วย 8 5 40 เศษ 29 ส่วน 10 ก็จะทำเป็นส่วน 40 เหมือนกัน ก็ต้องคูณ 4 คูณตัวส่วนอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องคูณตัวเศษ ต้องคูณทั้งล่างและบนนั่นแหละ เลขอย่างนี้ เลขง่ายๆ จะเท่ากับข้างล่างก็เป็น 4 คูณ 10 เป็น 40 ข้างบนก็เป็น 4 9 36 ใส่ 6.3 4 2 8 9 10 11 116 ส่วน 40 ทีนี้มาเขียนโจทย์กำหนดให้ก็คือ 2 เศษ 7 ส่วน 8 กับ 2 เศษ 9 ส่วน 10 ถูกแปลงเป็น 115 ส่วน 40 สองตัวนี้นะ ส่วนตัวขวาแปลงเป็น 116 ส่วน 40 ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วถูกไหม ตัวส่วนเป็น 40 เท่ากันแล้ว ไม่ต้องสนใจแล้วถ้ามันเท่ากัน ให้ดูตัวเศษข้างบน เศษนี้เป็น 115 นี้เป็น 116 115 ในกับ 116 อันไหนมากกว่ากัน แน่นอน 116 มากกว่า อ้าปากงับ 116 ก็มาเขียนต่ออบตอบ ตอบเป็น 115 ส่วน 40 น้อยกว่า 116 ส่วน 40 ก็คือข้อไหนเป็นจำนวนคละให้ทำเป็นเศษเกิน พอทำเป็นเศษเกินเสร็จก็ทำส่วนให้มันเท่ากัน แล้วก็เปรียบเทียบ แค่นั้นเอง ทีนี้มาดูหน้า 39 หน้า 39 จะต่างกับหน้า 38 ตรงที่ว่า หน้านี้เขาให้หาคอรนอด้วย แต่เป็นคอรนอของตัวส่วนอย่างเดียว เช่น อันนี้ข้อ 2 ใช่ไหม เศษ5ส่วน8กับเศษ7ส่วน12 จะเปรียบเทียบกันถูกปะ เราก็ต้องหาคอรนอของเน้นนะ ของตัวที่เป็นตัวส่วนเท่านั้น ก็คือจะกลายเป็นของ 8 และ 12 คือเท่าไหร่ไม่รู้ให้ไปทดเอา อ่ะ ตั้งหาร 8 กับ 12 เลขที่หาร 8 และ 12 ลงตัวก็คือเลข 2 แน่นอน 2 คูณได้ 8 ก็ 2 4 8 2 คูณได้ 12 ก็ 2 6 12 4 กับ 6 ยังเป็นเลขคู่อยู่ สามารถหารต่อได้ก็คือหารด้วยแม่ 2 2 2 4 2 3 6 ทีนี้คำตอบได้เป็น2กับ3 2กับ3ไม่สามารถหาต่อได้แล้ว ขีดเส้นคั่นจึ๊ก ต่อมาจะได้คอรนอเป็นก็คือ คอรนอมันจะกลับเป็น อันนี้หาในกระดาษนะทดในกระดาษเอาที่คิดเนี่ย คอรนอนี้มันจะได้เป็น2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3 2 2เป็น4 4 2 8 8 3เป็น24 24เพราะฉะนั้นคอรนอข้อนี้คือ24ดังนั้นเศษ5ส่วน8กับเศษ7ส่วน12เนี่ยต้องทำให้ตัวส่วนเป็น24ให้ได้8คูณแล้วได้24ก็8 3 24คูณตัวส่วนอย่างเดียวไม่ได้ต้องคูณตัวเศษด้วยดังนั้นเราจะได้เท่ากับ5คูณ3เป็น15ส่วนด้วยข้างล่าง8คูณ3เป็น24จบแล้วสำหรับเศษ5ส่วน8ทำเป็นส่วน24ได้แล้วก็พอต่อมาก้อนที่เป็นเศษ7ส่วน12ต้องทำส่วนให้เป็น24ให้ได้ส่วนก็คือตัวข้างล่าง12คูณแล้วได้24ก็12 2 24ต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับ2 7 14 12 2 24ได้ครบแล้วมาลอกสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโจทย์ก่อนเศษ5ส่วน8กับเศษ7ส่วน12ถูกแปลงเป็น15ส่วน24กับ14ส่วน24ทีนี้ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากเรามาเน้นดูตัวเศษ15กับ14อันไหนมากกว่ากันแน่นอน15ก็ต้องมากกว่าก็อ้าปากงับทางที่เป็น15มากกว่าก็มาเขียนตอบตอบแต่เหมือนที่จะไม่พอยังไงก็ไม่รู้นะขอเขียนแทรกหน่อยกันตอบตอบอย่าลืมขีดเส้น2เส้นด้วยด้วยปากกาแดงตอบตอบก็เป็น15ส่วน24มากกว่า14ส่วน24เรียนคอรนอเพื่ออะไรเพื่อการนี้เนี่ยแหละนะต่อไปเจออะไรอีกแล้วเจอจำนวนคละอีกแล้วถูกไหมแต่อันนี้โชคดีหน่อยตรงที่จำนวนคละ ไม่เอาดีกว่า ทำเป็นเศษเกินเหมือนเดิมแล้วกันไป นี่ก็จะเป็น3เศษ8ส่วน9ทำเป็นเศษเกินก็คือส่วนเอาไปคูณ เศษเอาไปบวก ก็จะได้เป็น3คูณ9บวก8ส่วนด้วย9 9 3เป็น27 27บวก8เป็น35ส่วน9ตัวต่อมา3เศษ5ส่วน11เท่ากับตัวส่วนเอาไปคูณตัวเศษเอาไปบวก จะได้เป็น3คูณ11บวก5ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ11จะได้เท่ากับ31เป็น33 33บวก35กลายเป็น38 38ส่วน11หาครนครนของ9และ11คือครนย้ำอีกครั้งครนคือตัวส่วนอย่างเดียวนะก็คือเลข9กับเลข11มาทดจึกจึก9กับ11จะเห็นได้ว่าไม่มีแม่ไหนสามารถหาได้ว่ามันหารได้ทั้ง9และ11ลงตัวถูกไหมไม่มีแม่ไหนเลยหารได้ลงตัวถ้าครนข้อนี้ก็คือ9คูณกับ11ก็คือ99ทำ9ตัวนี้ให้กลายเป็น99ให้ได้ก็คือต้องคูณ11ทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับ99 35คูณ11ขอคิดเร็วๆเลยนะได้3 5 8ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวส่วนเป็น11ก็ต้องคูณด้วย9ทั้งเศษและส่วนเพราะจะทำส่วนให้เป็น99ให้ได้ข้างล่างก็เป็นส่วน99ส่วนด้านบน9 8 7 2ใส่2ทด7 9 3 27 28 9 4 11 12 13 14ได้342เสร็จแล้วมาเขียนเหมือนเดิม3เศษ8ส่วน9กับ3เศษ5ส่วน11แปลงมาได้เป็น385ส่วน99แล้วก็342ส่วน99เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็พิจารณาแค่ตัวเศษอย่างเดียว385กับ342อันไหนมากกว่ากันแน่นอน385ก็ต้องมากกว่าก็ต้องอ้าปากงับตัวที่เป็น385ก็ตอบได้เลยตอบขีดเส้นสีแดง2เส้น 385 ส่วน 99 มากกว่า 342 ส่วน 99 จบแล้วหน้า 38 39 ก็จะเหลือการบ้านหน้าละ 2 ข้อเอง คิดว่าทำได้นะ คิดว่า แต่ใครทำไม่ได้ก็ถามได้นะ ถ้าว่างก็จะตอบเพราะว่า วันนี้น่าจะต้องไปหลายที่ เพราะว่าต้องไปรับของมาจัดบอร์ดที่โรงเรียนด้วย แต่ถ้าเกิดใครสงสัยก็ถามทักไลน์ส่วนตัวมาทิ้งไว้ก็ได้ ถ้าว่างก็จะตอบทันทีเลย โอเคนะ